วันนี้มาร่วมเป็นคนพลังกีฬากับพวกเรากับเสื้อดูกี้ Everyday ราคาไม่แพง สามร้อยห้าสิบ บาท ไม่ขาดไม่เกินเชิญอุดหนุนได้ที่ ไลน์ Shop นะจ๊ะ
นี่คือ เก้าสิบ นาทีที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางอารมณ์และความรู้สึกเป็นอย่างมากนะครับสำหรับเกมรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกระหว่างบียาร์เรอัลที่เปิดบ้านพ่ายให้กับลิเวอร์พูล สองต่อสาม เรื่องของผลการแข่งขันและสถานการณ์ที่พลิกผันไปมาก่อนที่บทสรุปสุดท้ายนะครับจะกลายเป็นทัพหงแดงกลุยทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จเข้าไปยืนรอแบบหล่อๆรอพบผู้ชนะระหว่างเรอัลมาดริดหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าแล้วครับขอบสนามของเราเนี่ยนะฮะก็ได้รวบรวมประเด็นที่น่าสนใจจากเมื่อคืนที่ผ่านมาว่ามีไฮไลท์จุดไหนบ้างที่ควรแก่การหยิบมาพูดถึงไปติดตามกันได้เลยนะครับก่อนอื่นนะฮะแน่นอนฮะไม่ใช่เสียงเบลแน่ๆครับนี่เสียงเกมเองนะครับและอย่างที่คุณทราบดีครับถ้าพี่เบลไม่มาแปลว่าพี่เบลมีธุระนะฮะยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทุกๆคนที่อาจจะแบบคือเสียงนี้ไม่ถูกใจนะครับแต่ถ้าหากว่าถูกใจนะก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับอ่ะข้อแรกนะครับการจัดทัพย้อนกลับไปเกมนัดแรกที่หวดกันที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลตุนความได้เปรียบเนื่องจากชนะมาก่อนได้ สองศูนย์ ครับแต่ว่าก่อนเกมครับเจนคล็อปก็ออกมากระตุ้นลูกทีมว่าห้ามประมาทเด็ดขาดเพราะบียาร์เรอัลพิสูจน์ได้เห็นมาแล้วว่าพวกเขาตายยากและเคยเขี่ยทั้งยูเวนตุสและไบเยิร์นมิวนิกมาแล้วครับส่วนฝั่งของทัพเรือดำน้ำสีเหลืองครับก็จัดการกระตุ้นโหมโรงเกมนี้แบบเต็มอัตราศึกหวังจะพลิกสถานการณ์ให้ได้ทั้งอูไนเอเมรี่ผู้เป็นกุนซือนะครับรวมถึงนักเตะทั้งหลายเนี่ยก็แสดงความฮึกเหิมออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมการจัดทัพเกมนี้ครับเจ้าบ้านอย่างบียาร์เรอัลจัดหนักจัดเต็มครับส่งขุนพลที่ที่สุดลงสนามครับเปาตอเรสโจวานี่โลเซโซดานี่ปาราโคและเคราโมเรโน มาที่ฝั่งของเจนคล็อปครับสภาพทีมสมบูรณ์เป็นอย่างมากนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนักเตะบางตำแหน่งจากเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฟูลแบ็กอย่างเทรนต์กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งแดนกลางประกอบไปด้วยเตียโกอัลคันดาราฟาบินโยและนาบีเกตาส่วนสามประสานแดนหน้าครับเป็นหน้าที่ของซาดิโอมาเน่เดียโกโชตาและโมเมดซาลานั่นเองครับครึ่งแรกเป็นของบียาร์เรอัลนะครับในเกมนี้สิ่งที่ต้องยอมรับเลยนะครับเกมนี้บียาร์เรอัลเริ่มต้นด้วยความกระเฮี้ยนกระหือรือมากกว่าต้องการทำประตูออกนำให้ได้โดยเร็วที่สุดพยายามเดินหน้าเข้าบีบจังหวะเหล่าพลพรรคทัพหงแดงซึ่งมันค่อนข้างได้ผลนะครับนักเตะผู้มาเยือนเนี่ยแสดงอาการออกมาให้เห็นทั้งการจ่ายบอลพลาดบอลสั้นบอลยาวไม่มีให้เห็นรวมไปถึงบอลไปไม่ถึงแดนหน้าด้วยซ้ำครับก็ซึ่งวิธีการไล่บีบตั้งแต่แดนบนของบียาร์เรอัลเนี่ยแหละครับมันก็ส่งผลให้พวกเขาเนี่ยชิงขึ้นนำไปก่อนถึง สองศูนย์ และแน่นอนว่านี่คือผลการแข่งขันที่แฟนบอลต้องการอย่างน้อยครับในสกอร์รวมก็ให้กลับมาเท่ากันก่อนแล้วค่อยไปว่ากันต่อในอีก สี่สิบห้า นาทีที่เหลือในครึ่งหลังแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลไม่ใช่น้อยสำหรับลูกทีมของเอเมรี่ก็คือการวิ่งไล่เพรสแบบไม่หยุดหย่อนตลอด สี่สิบห้า นาทีแรกจะส่งผลมากขนาดไหนในช่วงเวลาที่เหลือเพราะต้องยอมรับนะครับว่าพวกเขาเดินหน้าแบบเต็มอัตราศึกขยโยกใส่คู่แข่งแบบสุดชีวิตเปรียบเทียบได้เลยว่านักเตะบียาร์เรอัลชุดนี้เหมือนกับมีแปดปอดพร้อมกับถังออกซิเจนติดตัวนะครับแต่ถ้าเปรียบเป็นมวยเนี่ย สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยบียาร์เรอัลสามารถชนะน็อกได้แบบสวยงามครับแต่ว่าฟุตบอลมีให้เล่นถึงสองครึ่งฉะนั้นทุกอย่างยังคงพลิกสถานการณ์ได้อยู่เสมอ ครึ่งหลังเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไปครับ สกอร์บอร์ดบ่งบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเท่ากันหมดแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ดูเหมือนลิเวอร์พูลอาจถือไพ่เหนือกว่าอยู่เล็กๆ คือความเจนจัดของเจนคล็อปและตัวสำรองข้างสนามที่สามารถเปลี่ยนรูปโฉมของเกมนี้ไปได้เลยครับ ออกสตาร์ทครึ่งหลังการแก้เกมครั้งแรกก็เกิดขึ้นทันทีนะครับ ลุยดิอาสถูกส่งลงสนามแทนที่เดียโกโชตาและนั่นกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นแรกที่ลงไปปั่นป่วนกองหลังของบียาร์เรอัลให้หัวปั่นเป็นอย่างมากครับและเมื่อบวกกับสภาพร่างกายของนักเตะบียาร์เรอัลที่บดขยี้มาเต็มสูบในช่วงครึ่งแรกทำให้การลงมาของดิอาสกลายเป็นโจ๊กเกอร์เปลี่ยนรูปโฉมของเกมไปเลยครับ จะว่าไปนะครับเกมนี้เจ้าบ้านก็ไม่ได้เล่นแย่หรือว่าต่ำกว่ามาตรฐานอะไรนักหรอกนะครับแต่ทว่าด้วยความที่ฟุตบอลมันมีให้เล่นกันสองครึ่งบวกกับแท็กติกใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆมันคือความแตกต่างของทีมในค่ำคืนวันนี้ครับไม่ผิดนะครับที่เอเมรี่จะกำชับให้ลูกทีมเดินหน้าไล่บทตั้งแต่นาทีแรกเพราะโจทย์ข้อใหญ่คือการรัวให้ได้สองประตูโดยระยะเวลาที่เร็วที่สุดแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ต้องรับให้ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะคู่แข่งตรงหน้าอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยมีหมากให้เลือกเดินและทำให้ perfect ตลอด เก้าสิบ นาทีก็ยากจริงๆที่จะกินพวกเขาได้ลงครับ ประเด็นต่อมาครับนี่คือการเข้าชิงอีกครั้งของเจอร์เกนคล็อป ชื่อของเจอร์เกนคล็อปถูกยกย่องว่าให้เป็นโค้ชกุนซือของวงการลูกหนังณวินาทีนี้นะครับจากผลงานสุดเลื่องชื่อตั้งแต่สมัยอยู่ดอร์ทมุนด์ก่อนที่จะเนรมิตให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นโค้ชทีมในยุคปัจจุบันส่วนการกลุยทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สี่ในชีวิตกุนซือของคล็อปแล้วนะครับย้อนกลับไปครับเขาเคยมายืนในจุดนี้กับดอร์ทมุนด์ในปี สองพันสิบสาม ก่อนที่จะยิงยาว สาม ครั้งกับหงส์แดงคือปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบสอง ปีล่าสุดนี่แหละครับสามครั้งก่อนหน้าครับกุนซือรายนี้ซิล trophy มาครองได้หนึ่งครั้งเมื่อปี สองพันสิบเก้า เป็นการซิลถ้วยยุโรปครั้งแรกของเจ้าตัวในชีวิตสายงานโค้ชอีกด้วยนะครับจากจำนวนการเข้าชิงทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับทำให้คล็อปเนี่ยถูกนำมาเปรียบเทียบกับมาร์เซโล ลิปปี้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและคาร์โล อันเชลติครับแน่นอนครับว่าแต่ละชื่อที่กล่าวมาเนี่ยเข้าทำเนียบตำนานของวงการทั้งสิ้นครับและคล็อปเองก็คงจะไม่ต่างกันในอนาคตอันใกล้นี้ครับ ประเด็นสุดท้ายครับพูดถึงบียาร์เรอัลกันหน่อยนะครับ นี่คงจะเป็นมาเมื่อที่ใครต่างก็ไม่คาดคิดครับว่าจะกลุยทางเข้ามาถึงรอบนี้ได้เพราะด้วยชื่อชั้นของคู่แข่งในรอบก่อนหน้าทั้งยูเวนตุสหรือบาเยิร์นมิวนิกเป็นต่อพวกเขาทั้งหมดนะครับแต่ว่าทัพเรือดำน้ำสีเหลืองอาหักปากกาทุกด้ามของเหล่ากูรูกลุยทางมายังรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนี่คือครั้งที่สองในประวัติศาสตร์สโมสรบียาร์เรอัลนะครับที่ได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศของแชมเปี้ยนลีกส่วนครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันหก แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพวกเขาก็ต้องอกหักแพ้ทีมจากอังกฤษอย่างอาร์เซนอลตกรอบไปอย่างเจ็บปวดส่วนคราวนี้ก็เช่นกันครับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และชีช้ำกับการหยุดเส้นทางในรอบสี่ทีมสุดท้ายถ้ามองย้อนกลับไปนะครับผมว่านี่คือฤดูกาลที่บียาร์เรอัลมีผลงานในแชมเปี้ยนลีกโดดเด่นไม่ใช่น้อยเลยครับและน่าจะเป็นห้วงเวลาที่แฟนบอลของพวกเขาน่าจะพอใจพอสมควรเลยแหละครับแม้ว่าจะไปไม่ถึงปลายทางแต่ผลงานถือว่าน่าจดจำเป็นอย่างมากนะครับ